สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเมนูอร่อยอร่อยแซ่บๆมาชวนเพื่อนๆทำอีกแล้วค่ะ ต้มยำปลากะพงนะคะ หรือว่าต้มแซ่บก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเรียกนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ แซ่บๆทานกับข้าวสวยก็อร่อยค่ะ ซดน้ำอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะวัตถุดิบและส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้นะคะ ปลากะพงค่ะ แล่เอาแต่เนื้อนะคะ ให้เขาทำให้เลยค่ะ กิโลครึ่งนะคะ เห็ดฟาง มะเขือเทศ มะนาวนะคะ รากผักชี หอมแดง ซุปก้อนสองก้อนค่ะ กระเทียมนะคะ บุบพอแตกค่ะ ข่านะคะ แล้วก็จะมีพริกขี้หนู ผักชีฝรั่ง ต้นหอมนะคะ ผักชีใบมะกรูดนะคะ อยู่ตรงข้างใต้ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพวกน้ำปลาอะไรเรามาเติมทีหลังค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยค่ะ ทั้งซุปแล้วก็สมุนไพรต่างๆนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะน้ำเดือดเต็มที่ก็ใส่เห็ดฟางลงไปนะคะ ต้มต่อค่ะ ให้เห็ดฟางสุกนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เพื่อนๆชิมดูนะคะ ขาดรสอะไรก็เติมได้ค่ะก่อนที่เราจะใส่ปลาแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าใส่ปลาแล้วเราจะไม่คนบ่อยค่ะ เดี๋ยวปลาจะเละนะคะ พอปลาสุกพี่ก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ค่อยๆกดลงนิดนึงค่ะ ไม่ต้องคนแรงนะคะ ชิมรสชาติดูขาดอะไรก็เติมลงไปเลยค่ะ พี่จะเติมน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสไปอีกนิดนึงค่ะโรยผักก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใบมะกรูดต้นหอมผักชีค่ะ ผักชีฝรั่งนะคะ มะนาวนี้สุดท้ายเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปเปรี้ยวแซ่บๆค่ะ ใครชอบเปรี้ยวเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะ เอาตามชอบค่ะ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยนะคะ ปิดแก๊สเดี๋ยวพี่จะไปใส่ถ้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ อันนี้จะเป็นพริกแห้งคั่วค่ะ ที่ใส่โรยหน้านะคะ ปิดท้ายค่ะ หักใส่แบบนี้นะคะ จะได้รสชาติอร่อยและกลิ่นหอมๆของพริกคั่วค่ะ นี่นะคะ ดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ต้มแซ่บปลากะพงนะคะ หรือต้มยำปลากะพงค่ะ ทำกันแบบง่ายๆ อร่อยๆนะคะ ยิ่งทานกับข้าวสวยร้อนๆใหม่ๆนะ อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ